สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ในช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ มาแล้วค่ะนะคะ ก่อนอื่นก็คงอาจจะต้องแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายว่าอาจารย์ต่ายอยู่เป็นใครนะคะ ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะที่ ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ แล้วก็ให้เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ค่ะนะคะ ก็มุด ทั้งหมดเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ยังได้ไม่ได้เปิดสอนนะคะ แต่สอนออนไลน์ยังสอนอยู่เนาะ เพราะว่าเหตุผลเนื่องจากเรื่องของโควิด แล้วก็ด้วยสุขภาพของอาจารย์เองก็ไม่ค่อยจะดีนะ การที่จะไปสอนหรือไปเจอผู้คนมากๆก็ไม่โอเคนะคะ ประมาณนั้น ดังนั้นก็ ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าท่านใดอยากจะให้อาจารย์เช็คเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของค่าย เอ่อ ดี แท็ก ก็สามารถ ติดต่อที่ทาง ดี แท็ก ได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไปว่าขอดูกับอาจารย์ต่ายนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้เนาะนะคะ ประมาณนี้ ก็มาดูผลงานกันก่อนดีกว่า เอาแบบ เฮฮาปาร์ตี้กันเลยนะคะ ทำไมถึงเฮฮาปาร์ตี้ ก็มันถูกเกือบทุกงวด เดือนหนึ่ง เออ ปีหนึ่งเนี่ย หลุดประมาณ สามถึงสี่ งวดเอง ไม่ได้มากกว่านี้เลยนะคะ ปีหนึ่ง ยี่สิบห้า งวด หลุดแค่ สามสี่ งวด โอ้โห ยังเหลืออีกต้อง ยี่สิบเอ็ด งวดนะ มันไม่ธรรมดานะ อืม นะคะ ประมาณนั้น เรามาดูผลงานกัน แต่เนื่องจากว่า แอดมินไม่มี อาจารย์ <laughs> แอดมินไม่อยู่ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ ก็แนะนำให้ไปดูคลิปเก่าๆก่อนแล้วกันนะคะ ของงวดก่อนนู้นนะ นะ ประมาณนั้น จะมีตั้งแต่เดือนมกราไล่ลงมาเลยเนาะ แต่ถ้าให้อาจารย์อ่านตั้งแต่มกรามาสงสัยจะไม่ไหวเหนื่อยแห่ เหนื่อยแห่แน่นอนนะคะ ประมาณนั้น อาจารย์ขอเริ่มที่งวดของวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เลขเด่นอยู่ที่เลขสองนะคะ เลขที่ออกคือ แปดสามสามแปด ล่างค่ะ งวดของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี หกสี่ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข ห้า กับเลข เจ็ด นะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดสามสามเจ็ด บนและ เก้าห้า ล่างตรงๆนะคะ และงวดวันที่ สิบหก เพิ่งผ่านมาเนี่ยอืมเป็นยังไงจ๊ะ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข ห้า นะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดหกหนึ่ง นะคะ เลข อา อาจารย์ให้ หกหนึ่ง ตรงๆค่ะนะ ก็ต้องแสดงความดีใจกับสมาชิกที่ได้รับปฏิทิน เลขเด็ดตาทิพย์ไปนะคะ แล้วก็ แสดงความดีใจกับกลุ่มของ วี พี งวดนี้ถูกทั้งบนและล่างเลย โอ้โห อะไรจะเบี้ยงนั้นเนาะนะคะ มันไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ และกลุ่มของ อ่าที่ติดตามผลงานของราศีไหนจะจับเงินล้าน งวดนี้ราศีสิงห์ให้อยู่ที่ หนึ่งหกหกหนึ่ง บนนะคะ และ รา ราศีมังกรนะคะอาจารย์ให้ที่ห้าเจ็ดล่างตรงๆค่ะต้องดีใจด้วยจริงๆนะคะและกลุ่ม วี ไอ พี งวดนี้ซัดบนซัดล่างเลยดีใจด้วยค่ะนะอ่ะเรามาดูผลงานในส่วนของ ทักษาพารวยกัน นะคะของเรามันต้องทุกคลิปทุกคลิปอย่างแน่นอนค่ะนะคะในกลุ่มของราทักษะพารวยนะคะท่านจะเห็นว่า อาจารย์ให้เลขหนึ่ง ในตำแหน่งตำแหน่งของทักษะพารวยเนี่ยมันจะได้ทั้งออมสินและรัฐบาลธกสด้วยนะคะงวดนี้ ออมสินออกสองหนึ่งหกบนและหนึ่งหกล่างนะคะเนาะแล้วก็ถ้าเป็นของรัฐบาลก็ออกหกหนึ่งบนเอ๊ะมันลงแต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่เข้าใจจริงๆเนาะนะคะเอ๊ะมันเด่นยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูในคลิปของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะว่าเด่นยังไงนะคะ แล้วก็ วันพฤหัสนะคะ ห้าเจ็ดล่างตรงๆค่ะนะคะก็จะมีเสียงโอดครวญมาเล็กน้อยนะคะว่า อาจารย์ครับอาจารย์ขาเลขมันอ่อนเนาะ เล่นไม่ได้เลยก็ไม่ได้บอกให้เล่นให้ไปซื้อลอตเตอรี่นี่ <laughs> ใช่ไหมคะนะเพราะว่าให้แต่เนิ่นๆให้ก่อนที่เลขจะอั้นด้วยซ้ำไปทำไมคุณไม่รีบไปซื้ออาจารย์ยังไปซื้อมาต้องได้ได้ต้องหลายใบ คุณแม่คุณแม่ของน้องออนโอ้โหซัดเป็นปึ้งเลยน่าอิจฉาจุงเบยน่าอิจฉาจุงเบยนะคะประมาณแล้วก็หลายๆท่านที่ไปซื้อเตรียมเตรียมไว้ก่อนเลขจะอั้นเลข ของอาจารย์ต่ายลงแล้วนะคะให้รีบไปซื้อซะก่อนที่จะเสียดายจัง <laughs> นะจ๊ะอ่ะเรามาดูอ๋อราศีไหนจะจับเงินล้านค่ะนะคะอาจารย์ให้หนึ่งหกในราศีสิงห์นะคะหกหนึ่งหนึ่งหกล่างเออบนนะคะแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดล่าง ในราศีมังกรนะคะงวดนี้ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะเรามาดูเลขดับล่างกันนะคะเลขดับล่างของวันที่สิบหกพฤศจิกายนไม่มีนะคะห้าเจ็ดแสดงว่าดับล่างของเรายังไงเอ่ยเอาอยู่ นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะแล้วก็มาดูเลขดับบนกัน นะคะเลขดับบนเนาะนะคะเลขดับบนออกหกหนึ่งมีไหมคะไม่มีแสดงว่าดับบนของเราทำไมคะเอาอยู่นะคะเอาอยู่อีกละเอาอยู่ตลอดเลยเนี่ยตลอดตลอดนะคะก็ไม่รู้จะทำไงนี่ <laughs> นะคะต้องพูดอย่างนี้เลยเนาะก็ของเขามันต้องทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปค่ะนะคะแล้วก็มาดูเลข อ่าเลขเด็ดตาทิพย์กันไอ้ยะนะคะเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายนะ งวดนี้ ถ้าใครเป็นแฟนคลับจะรู้เลยนะคะว่าอาจารย์ต่ายให้เลข ทุกงวดคือสามตัวก็คือเลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขหกถูกต้องไหมคะดังนั้นงวดนี้ซัดสามตัวเลยค่ะอาจารย์บอกว่าห้าเด่นห้าเด่นอ่าห้า ห้าอะไรนะคะห้าเจ็ดสองตัวล่างนะคะแล้วก็หกเด่นหกอะไรหกหนึ่งสองตัวบนค่ะ เลขเจ็ดเด่นเจ็ดอะไรเจ็ดหกหนึ่งค่ะสามตัวบนเนาะสามเจ็ดหกหนึ่งสามตัวบน อ่าหกหนึ่งสองตัวบนห้าเจ็ดสองตัวล่างและสี่เจ็ดหนึ่งสามตัวบ้าอ่ะสามตัวล่างค่ะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนาะมันทิตาเธอไม่ธรรมดานะเนี่ยจนตายจนตายเนาะนะคะก็ประมาณนี้ให้ดูเลขเด็ดตาทิพย์เป็นหลักก่อนนะคะแล้วคุณก็เข้าไปดูมีสมาชิกถามในกลุ่ม วี พี ค่ะว่า ใช้ตารางเลข สูตรสามตัวบนสามตัวล่างใช้อย่างไรนะคะคุณก็มาฟังว่าอาจารย์เน้นเลขไหนนะคะคุณก็ไปดูเนาะงวดนี้อาจารย์เน้นที่เลขเจ็ดคุณก็ไปดูนะคะอันนี้จะเป็นสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งอยู่ที่เลขเจ็ดลากลงมาอาจารย์ให้เจ็ดหนึ่งหกซึ่งในล็อกหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะเลยนะคะประมาณนั้นแต่ถ้า สูตรหนึ่งอ่ะมันมีข้อเสียของมันนิดนึงนะคะเสียยังไงอ่ะอาจารย์ก็เบิ้ลหามไม่นับนะคะเลขเบิ้ลเลขหามไม่นับนะเออออกแบบนี้นะไม่นับนะคะประมาณนี้เลยเนาะแต่ถ้าเป็นสูตรสองนะคะอันนี้สูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะถ้าเป็นสูตรสองจะเป็นแนวขวางแนวนอนนะคะซึ่งสูตรสองเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะว่าจะเบิ้ลจะหามก็ว่าไปนะคะจะตองจะอะไรว่าไปเอาอยู่ไม่ว่าจะสามตัวบนหรือสามตัวล่างมีหมด cover ใช้ได้ตลอดชีพไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลใจเนาะประมาณนี้นะคะก็หลักการง่ายๆแค่นี้เอง แล้วทำยังไงนะคะคะอาจารย์อยากจะได้ นะคะง่ายนิดเดียวอีกเหมือนเดิมค่ะแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะแนะนำตัวนี้เลยเป็นพระเอกของเนื้อเรื่องเลยนางเอกนางสาวไทยของเส้นนี้เลยทำไมอ่ะเพราะ มีหลายท่านนะคะรวมถึงอาจารย์ด้วยนะคะที่นำไปสวดมนต์เวลาสวดมนต์แนะนำว่าให้เอาเอาเอากำไลไว้ในฝ่ามือนะคะแล้วก็บริกรรมคาถาสวดมนต์ไปนะคะนะเช่น คาถาเงินล้านนะคะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือกั้นลมหายใจพ่วงแล้วก็เป่าไปเนี้ยนะคะ วันละเก้าจบสิบจบร้อยเอ่อก็แล้วแต่ตามความสามารถของคุณนะคะเสร็จแล้วคุณก็โดยเฉพาะวันที่ที่ที่จะเสี่ยงโชคเมื่อสวดเสร็จเอาใส่ข้อมือนะคะแล้วคุณก็ดูเลขนะอืม มีเออมีอีกเรื่องนึงนึกขึ้นได้ วันวันก่อนนะคะ เมื่อคลิปก่อนนู้นน่ะ อาจารย์คลิปวันตอนนู้นน่ะ อาจารย์เคยมาพูดอยู่ว่า อาจารย์เห็นเลขนะคะ ในหมายเศรษฐีเนี่ยคือเลขเจ็ดห้า แล้วหวยออกอะไร ออกห้าเจ็ดอ่ะ อะไรละพูดก่อนด้วยนะ ไม่ได้พูดหลังนะคะ พูดก่อนดังนั้น ถ้าใครดูก็คงจะเห็นเนาะ แต่จะจำไม่ได้ว่าพูดอยู่ในคลิปอันไหนเนาะนะคะ ประมาณนั้น แต่อาจารย์พูดว่าเจ็ดห้าก็ต้องแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะคะ หมายเศรษฐีมันจะมีเลขขึ้นบนไหม แล้วมันเลขไม่ได้จมปักอยู่ตรงนั้นนะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ที่บุญวาสนาของคุณเนาะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นแรงนะคะ ด้วยการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อ่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ อืม เนาะ เอ๊ะ จะถูกไหมเนี่ย ต้องอย่างนี้สิ เออ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้สูตรหนึ่ง ได้ วี พี ของอาจารย์ต่าย เน้นเลขให้นะคะ ตัวแดงเลย แดงชาร์จใช่ไหมเนาะ สะ สะ อ่า อ่า สองตัวบน สองตัวล่างให้นะคะ เน้นๆเลยเนาะ ก็ คุณก็เอาไปเล่นงวดนี้ชาว วี พี ของเราก็เฮกันละนะคะ ประมาณนั้น ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ หนึ่งเส้นได้ วี พี สามงวดได้สูตรหนึ่งนะคะ ได้ลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรือคุณอยากจะได้เป็นนี่เลยค่ะ หินถูกหวยนะคะ หินถูกหวย แล้วก็ตรงกลางของอาจารย์จะใส่หินไพไลท์ให้ด้วย คือหินดูดซับดูดเงินดูดโชคลาภนะคะ หรือจะเป็นนี่ค่ะ หยกเขียว <coughs> หยกน้ำผึ้งนะคะ หรือจะเป็นหยกขาวนะคะ ใส่ไพไลท์ด้วยนะ อืม หรือ จะเป็นอันนี้ค่ะ สีผึ้งมหาเสน่ห์ โอ้ยทำไมผู้ไม่รักเลย ไม่รักไม่หลง ไม่ชื่นชอบ ไม่ชมเชยเหมือนเดิม อ่า มาเลยค่ะ สีผึ้งมหาเสน่ห์เนาะนะคะ ประมาณนั้น หรือ เอ้ยทำไมนายไม่รัก นายไม่หลง ไม่ชอบ ไม่ ทำไมไม่สนับ ไม่สนุน อ้าว ก็เป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์เลยนะคะ หรือจะเป็นตะกรุดยกฐานะ จากฐานะที่พออยู่พอกินให้เป็น ฐานะเศรษฐี หรือ เป็นเศรษฐีอยู่แล้ว ก็เป็นอมหาเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้ว ก็เป็นอภิมหาเศรษฐีนั่นนะคะ ก็เป็นตะกรุดยกฐานะไปเนาะ มีจำนวนจำกัดเหลือน้อยนะคะ ต้องบอกก่อนหมดแล้วก็หมดเลยเหมือนกันเนาะ เหมือนกับพี่ปีเสียรุ่นนู้นนะคะ ก็หมดแล้ว หรือดวงตาสวรรค์เนี่ยก็หมดแล้ว <coughs> นะคะ หรือว่าจะเป็นพี่ปีเสียเปลี่ยนสี ซึ่งป้าภัยบอกว่าเวลามันเป็นสีแดงป๊าดขึ้นมาเนี่ย สีแดงสีชมพูเข้มอย่างเงี้ย จะมีโชคลาภเกิดขึ้น ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัววัดวัดโชคลาภให้ เพราะปีเสียบอกแล้วค่ะ เป็นสัตว์เทวะที่ให้โชคทางด้านเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเลยโดยตรงนะคะ ประมาณนั้นเนาะ บางท่านบอกไม่เอาอะ เอ เป็นคนไม่ชอบใส่เกะกะนี่ของจันก็ใส่ไม้เศรษฐีเหมือนกันเห็นไหมคะนะแล้วก็ถ้าคุณคุณชอบพอใจคุณอาจจะไปเปลี่ยนเป็นทองใส่ก็ได้แบบนี้ก็ดูเท่เก๋ไก๋อีกอันนึงเนาะนะคะบางท่านบอกว่าไม่ชอบใส่กำไลชอบใส่เป็นสร้อยคอก็จะมีสร้อยคอหยกขาวนะคะหรือจะเป็นนี่เลยนะคะลูกประคำเอาไว้นับสวดมนต์อิติปิโสร้อยแปดคาถาเงินล้านหรืออะไรก็ตามนะคะซึ่งด้านล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับเช่นเดียวกันเนาะนะคะมีทั้งหยกขาวแล้วก็หินถูกหวยด้วยเหมือนกันค่ะนะคะท่านก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะนะคะไม่ว่าท่านอยากจะดูดวงพิมพ์คำว่าขอดูดวงหรือถ้าท่านอยากจะ บูชาเขาอยากจะเข้า วี พี ก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะหรือถ้าท่านอยากจะสั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ก็พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรือถ้าท่านอยากจะทำบุญพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญแบบนี้นะคะที่หมายเลขอันนี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะและแล้วก็ถ้าท่านอยากจะติดต่ออาจารย์โอ๊คโหนฝั่งธง <laughs> อาจารย์โอ๊คโหนฝั่งธนลิ้นพังพัง <laughs> นะคะที่หมายเลขนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ เจ ยู ดี โอ เจ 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 ยู ดี โอ บี เจ เจ นะคะเอาแคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม แคปจอนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ช่วงนี้จัดโปรอยู่นะคะแถมกำไรเนาะท่านอยากได้ให้รีบสั่งจองเข้ามานะคะมีจำนวนจำกัดเพราะว่าอาจารย์จะทำแค่เพียงเล็กน้อยนะคะประมาณนั้นไม่เยอะนะคะแล้วก็ <coughs> บอกข่าวบุญอ่าบอกข่าวบุญอีกนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะนะคะก็สิ่งที่อยากบอกข่าวบุญก็คือว่าตอนนี้อาจารย์มี งานบุญด่วนก็คืองานสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมซึ่งคาดว่าน่าจะไปปลายเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้จะจะนำปัจจัยนะคะไปถวายเจ้าวาดวัดคลองคูจังหวัดพิจิตรนะคะเมืองชาละวันนะประมาณนั้นร่วมสร้างพระโพธิสัตว์ก็แม่พระแม่กวนอิมสูงนะคะสิบสี่เมตรโอ้สูงใหญ่โตมากเลยนะคะกว้าง เก้าจุดเก้า เมตรนะคะและท่านใดบริจาคครบ ท่านใดบริจาค หนึ่งหมื่น บาทนะคะเราจะทำการสลักชื่อไว้ให้เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อเป็นกุลเป็นบุญเป็นกุศลวันหนึ่งวันวันหนึ่งวันข้างหน้าลูกหลานเราโตเข้ามาเอ๊ะนี่ไงชื่อมาม่าเอ๊ะนี่ไงชื่อป้าป้ามาม่านี่ไงชื่ออากงอาม่าว่าไปเนาะนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ส่วนของอาจารย์ก็บริจาค หนึ่งแสนนะคะร่วมสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมเพราะอาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์ถูกสามตัวอาจารย์จะบริจาคแสนหนึ่งอาจารย์ก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะก็บริจาคไปเรียบร้อยก็ยังเหลือปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องเอาไปบริจาคต่อเนาะนะคะ แล้วก็ เอ่อ อยากให้รีบรีบทำเพราะว่ากะว่าจะไปประมาณสิ้นเดือนนี้ถ้าไม่ไม่ไม่พลาดอะไรนะคะประมาณนั้นแล้วก็เอ่อ มีอีกบุญอ้าววันนั้นอาจารย์ไปงานวัดเขากวดนะคะงานทอดกฐินเขาเรียกกฐินกฐินตกหล่นมั้งเออกฐินวันสุดท้ายอะค่ะประมาณนั้นก็ไปที่วัดเขากวดไปร่วมบุญ เจอท่านเจ้าวาดท่านเล่าให้ฟังก็เลยนึกถึงแฟนคลับของเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องมาบอกเขาว่าเหรียญที่ท่านบูชาไปอะค่ะที่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อ เนื้อผงผง เนื้อผงงาช้างนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเนื้ออ่าอ่าตะกรุดตะกรุดงาช้างแล้วก็อีกอันนึงก็คือตะไบเงินตะไบทองนะคะได้มีการพิสูจน์แล้วค่ะว่าขลังจริงนะคะใครเป็นคนผู้พิสูจน์ พระในวัดเขากวดค่ะท่านขับรถขึ้นเขาอะค่ะขับรถขึ้นเขาปรากฏว่า อ่า อ่ารถปิกอัพอะค่ะเหินฟ้า ปึกมานะคะรถแบบพังพินาศเลยชนิดที่ซ่อมไม่คุ้มอะพูดกันง่ายๆนะคะคุณก็นึกเอาแล้วกันว่าสภาพรถจะขนาดไหนแต่ แต่แต่ พระในวะพระในรถนะคะไม่เป็นไรอะค่ะปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยโอ้โหขลังจริงเนาะ <laughs> ออนก็เลยรีบเอาเอาเอาพระที่ได้มาเนี่ย <laughs> ใส่รถเลย <laughs> ใส่รถเลยเพื่อแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะนะท่านใดมีไว้ก็ดีนะเอาแขวนรถก็ดีให้ท่านคุ้มครองเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะยิ่งโดยเฉพาะท่านที่เดินทางไกลนะคะแนะนำอย่างนี้เลยเนาะก็แสดงความดีใจด้วยนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะพิสูจน์มาแล้วว่าขลังจริง <laughs> เอ๊ะเธอจะพูดเพื่ออะไร ก็อยากให้แฟนคลับทุกคนปลอดภัยนี่โดยเฉพาะคนที่เดินทางไกลอยู่เรื่อยๆนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าท่านใดอยากได้ นะคะที่อาจารย์ไม่มีแล้วอาจารย์ส่งคืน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 วัดไปหมดแล้วนะคะถ้าท่านใดอยากได้ให้ไปที่วัดเขากวดนะคะและไปบูชาเอาเนาะ อาจารย์เห็นอยู่นะแต่น่าจะเป็นผงงาช้างอะค่ะแต่ว่าถ้ารุ่นอื่นอาจารย์ไม่ไม่แน่ใจไม่เห็นเนาะก็ลองไปถามท่านเอาแล้วกันเนาะนะคะประมาณนี้ แล้วก็หมดแล้ว <laughs> นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าให้ทุกคนเฮงๆปังๆเอ๊ะอาจารย์ออกคลิปมาหลายปีละตั้งแต่ปีห้าแปดนะคะตั้งแต่ปีห้าแปดก็เข้าไปกี่ปีละ สี่ปีห้า ห้าแปด ห้าเก้าเออสิบ ห้า ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดปีแล้วค่ะนะคะที่ออกรายการเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเลยโดยตรงนะคะแล้วก็เป็นวิชาที่อาจารย์ศึกษามาถึงสิบสี่ปีการันตียืนยันว่าเลขของอาจารย์ไม่มั่วนะคะไม่มั่วเนาะก็ฝากไว้ในอ้อมใจกันแล้วกันสิ่งที่อยากขอความช่วยเหลือหรือเกื้อกูลกันก็คือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ต่ายกับพวกเราทุกคนนะคะจะได้มีโดยเฉพาะอาจารย์โอ๊ค เอ่อก็นั่งฝันเนาะไม่ค่อยมีใครชมคลิปเธอเลยนะคะช่วยกันกดเขากดไลค์ให้แกนิดนึงแกจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปแล้วว่า <coughs> ในตำแหน่งของเลิกเลิกให้โชคแกก็ให้นะคะหกเอ่อหนึ่งหนึ่งหกอะค่ะแกก็ถูกนะดังนั้นช่วยให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะกดด้วยกันกดไลค์นะคะและกดแชร์นะคะเป็นสัญลักษณ์โค้งๆแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการ บอกบุญนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีโชคถูกหวยไม่บ่อยหรืออะไรก็ว่าไปเนาะนะคะให้เขามีกำลังใจได้แก้ไขปลดหนี้นะคะเพราะตอนนี้โควิดอาการก็ย่ำแย่กันหลายคนเนาะก็ช่วยๆกันละกันนะคะและกด Subscribe หรือกระดิ่งเอ่อกด Subscribe หรือติดตามที่มีกระดิ่งสองอันกระดิ่งสองขีดบนหัวนะคะกริ๊งกริ๊งนะคะ กดติดตามปุ๊บมันจะขึ้นกระดิ่งสามลูกตุงตุงตุงให้กดกระดิ่งลูกบนที่เขียนว่าทั้งหมดหรือกระดิ่งที่มีสองขีดกิ้งกิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วกดคลิปดูได้เลยนั่นนะคะทำไมอ่ะก็ยังมีหลายท่านที่กริ้งกรังเข้ามารายเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยว่าอาจารย์ หาคลิปอาจารย์ไม่เจอนะคะอาจารย์ออกคลิปนี้หรือยังกดไว้ค่ะนะคะกดปุ๊บมันจะรายงานปั๊บทันทีเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดโอกาสนะคะนะประมาณนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะกับพวกเราทีมอังอ่ะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะเพราะของเรามันต้องทุกคลิปทุกคลิปรวยมันทุกคลิปทุกคลิปนะคะรวยกันมัน แบบมโหฬารใหญ่โตมากมายนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงไม่รวยไม่เลิกนะคะรวยให้เข็ดไปไม่เข็ดไม่เลิกนั่นนะคะก็วันนี้ก็คง bye bye สำหรับในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงพบกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะใหม่อีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปค่ะ bye bye วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ